เริ่มหนาวแล้วนะครับผม ไอ้เอ้ย โอเคผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพีทน้อย ตะลอนทัวร์เช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ก็ออกเดินทางแล้วนะครับ นี่ครับ สภาพ ตอนนี้ก็อยู่ปั๊มนะครับผม กำลังออกเดินทางนะครับ แวะเติมน้ำมันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวจะยิงยาวไปเลยนะครับ จะไปทาง สระบุรีนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยนะครับผม ผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่ามันมืดนะครับผม เดี๋ยวจะจอดถ่ายเวลาเข้าปั๊มแล้วกันนะครับผม ไปกันเลยครับผม นี่สภาพรถก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เขียนไว้นะครับ พีทน้อย ตะลอนทัวร์ฝากติดตามด้วยนะครับผม ภูทับเบิกครับ นี่ครับ ทริปนี้คันเดียวสองคนนะครับผม มากับ แม่บ้านนะครับผม <laughs> ไปขึ้นรถ นี่ดูนางคนเดียวก็ เฮ้ยยางแบนเปล่าวะ เกือบแบนครับผม โอเค ไปกันเลยครับผม ผมจะไปเส้นสระบุรีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังออกนะครับผม เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลย คลิปผมไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ เพราะว่ามืดด้วยนะผมไม่รู้ มันก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นหรอกครับ รถเยอะ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าผมจอด เดี๋ยวจะถ่ายคลิปนะครับผม จอดตามปั๊มแล้วก็จะถ่ายคลิปอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ถ้าว่า รถมีปัญหาอะไรผมก็จะถ่ายแล้วก็ลงเลยนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้ผมจะลงทีหลังนะครับ ถ้าว่ามีปัญหาอะไรผมก็จะถ่ายคลิปสด แล้วก็ลงอัปโหลดลงครับ ให้ดูเลยนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ ปั๊มอะไรบางจากนะครับผม ถึงพุทธมณฑลพุทธมณฑลสายสองนะครับ พอดี ยางหลังอ่อนนะครับผม เดี๋ยวจอดเติมลมก่อนแล้วก็จะไปต่อนะครับ โอเคครับผม ตุนน้ำมันก่อนนะครับ ดูเลขหน้าไมล์รถไว้นะครับผม ตอนนี้ก็หมื่นแปดนะครับ เดี๋ยวจะเติมน้ำมันก่อน ล่าง อี แปดห้า เหมือนเดิมครับผม ยิงยาวๆไปเลยนะครับ เพชรบูรณ์ลพบุรี ไปกันเลย เริ่มหนาวแล้วนะครับผม ไอ้เอ้ย หนาวหนาวหนาว เพชรบูรณ์สองร้อยยี่สิบสองกิโล ยาวไปครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ อยู่ไหนละ สระบุรี ร่มสักนะครับผม จอดพักก่อนครับ เจอเขามา เกือบสิบลูกเมื่อกี้ขึ้นเขาลงเขามานะครับผม <laughs> สภาพ นี่ นางแบบของเรา มีเยิ้มนิดหน่อยครับผม ฟังเครื่องก่อน ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า นี่นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยว พักอีกรอบนะครับผม เดี๋ยวจะไปอยู่ เขาค้อก่อนนะครับ ตอนเช้าจะไปอยู่เขาค้อก่อน แล้วก็ สายๆอ่ะ สายๆก็จะขึ้นภูทับเบิกนะครับผม เพราะว่าจะ ไปวัดผาซ่อนแก้วก่อนนะครับ แล้วก็ พัก ให้เครื่อง เข้าซี่สักหน่อยเดี๋ยวก็ออกเดินทางต่อแล้วครับ ครับผม ข้างหน้าน่าจะมีปตทนะ น้ำมันหมดแล้วนะครับ ถ้าไม่มีปั๊มนี่ก็หมดเลย จมอีแล้วนะครับผม อันนี้ก็ทางตรงยาวเลยนะครับ สระบุรีร่มสักเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวต้องหาปั๊มจอดแล้วน่ะ จมอีนานแล้วด้วยเนี่ย ฮะ อันนี้ทางตรงยาวเลยไม่รู้จะมีปั๊มหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโอ้ โห หลุม มีป่ะ วิเชียรบุรี เพชรบูรณ์ร้อยยี่สิบกิโล หนึ่งกิโลวะนี่อีกหนึ่งโลมีปั๊ม อีกหนึ่งโลมีปั๊ม บางจาก น่าจะมีอย่างมั้งอีแปดห้านะ ต้องไปดูนะผม เดี๋ยวพักรถด้วยลากยาวมาเลยครับเมื่อกี้โอ้โห ทางป่าขี่ไม่กล้าขี่ช้านะขี่เร็วอัดอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ ทางมันเปลี่ยวนะครับผมไม่กล้าขี่ช้า โอเคถึงปั๊มแล้ว มีเปล่าอีแปดห้า มีอ่ะ เออ เดี๋ยวต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับ มีเปล่า สิบแปดในช่องไหนอ่ะไปหนึ่ง นี่ไงช่องนี้แหละ นี่ไง อีแปดห้า ต้องก่อน เต็มครับ อี แปดห้า เต็ม แป๊บหนึ่งครับ วัดดึง ว้า โคตรหนาวเลย <laughs> ไอ้รอบก่อนเมื่อกี้ได้จดไว้ไหม จดแล้ว รอบนี้หกสิบบาท หกสิบบาทเต็มถังแล้วนะครับผม อืมนึกอีกข้างล่าง อ่าโอเค เขาโทษตังค์ให้ยัง อ๋อ ไปห้องน้ำป่ะ แหมต้องให้เขาขึ้นก่อนนะผมไม่ได้นะครับ ขาสั้น <laughs> ไปปั๊มโอ้ไปห้องน้ำเนาะ โอเคเติมน้ำมันเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะจอดพักหน่อยนะผม โอเคครับ เดี๋ยวจอดพักก่อนนะครับผม โอเคผม หลังจากเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็จอดรถพักก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะพักนานหน่อยนะครับผม เพราะว่า ไปเร็วเดี๋ยว ถึงเร็วนะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องไปนั่งรอที่นั่น เลยนั่งรอปั๊มตัวนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าถ้าถ้าออกไปเร็วเลยมันก็น่าจะถึงประมาณตีสี่กว่านะครับ ก็เลยจอดพักก่อน ให้มันไปถึงประมาณหกโมงเจ็ดโมงหาอะไรกินแล้วก็ เที่ยวเขาค้อก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยสายๆค่อยขึ้นภูทับเบิกนะครับผม เดี๋ยว จะแบ่งเป็นสอง อี พี นะครับผม คลิปนี้ผมจะ ตัดให้จบตอนเขาค้อนะครับ เดี๋ยวขึ้นภูทับเบิกจะเป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ พีทน้อยตะลอนทัวร์นะครับผม